สวัสดีครับ ร้าน พีพีออดิโอ System นะครับวันนี้นะครับมีสินค้านะครับมานำเสนอนะครับทุกท่านนะครับ อันนี้นะครับเป็นเซตนะครับ2คูณ2นะครับ2คูณ2นะครับเซตที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเซต2คูณ2นะครับราคานะครับ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทนะครับราคานี้ราคารวมส่งนะครับรวมส่งฟรีนะครับรวมส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับ รวมส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับ <coughs> เบส 18 นิ้ว BV นะครับ ดอก Audio Device นะครับ ส่วนกลางแหลมเป็น 12 นิ้วนะครับ1คูณ1นะครับ เป็นแหลมทอร์นาโดนะครับ แล้วก็ 12 ดอก 12 นิ้วเป็นอบอ้อมโกโบรินะครับ เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับนะครับ ราคานะครับทั้งเซตนี้นะครับพร้อมระบบสายนะครับพร้อมระบบสายอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับจะส่งฟรีระยะ 100 กิโลเมตรนะครับประกอบด้วย mix นะครับ mix ทาดานะครับ M AM Q4 นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มี rack ไม้นะครับ rack ไม้สวยๆนะครับปลั๊กไฟ <coughs> Power Amp เป็น Microtech นะครับ Microtech MT 800นะครับ EQ Pro Eurotech นะครับ215นะครับ อันนี้นะครับแบบสไลด์สั้นนะครับ 1U นะครับ cross เป็น cross สองทางนะครับโปรพัทนะครับไมค์เป็น CNC นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่มันลูกไม้ใช้ได้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้ตัวใหม่นะครับอาจจะเป็น Pro Eurotech นะครับ เดี๋ยวเอา Pro Eurotech ตอง7มาใส่ให้นะครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่า CNC ตัวนี้ 789 สแกนตัวนี้ลูกไม้เหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ สายนะครับ สาย ด้านหลังนะครับ ระบบสายครบนะครับ ระบบสายครบตู้ BV นะครับกลางแหลมกลางแหลมพร้อมชุดแขวนนะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับชุดนี้นะครับคอร์ดเหล็กหูจับเหล็กนะครับไม้แน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ29,000นะครับ29,000ส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ในการจัดส่งนะครับ100 กิโลเมตรนะครับสนใจก็โทร 0823755266 นะครับ 0823755266 นะครับ พีพีออดิโอ System นะครับอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เช้านี้นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ